สำหรับข้อที่แปดนะคะ ขั้นแรกก็คือต้องแยก n บวกสอง fac ออกมาให้ได้เหลือเท่ากับ n ลบหนึ่งค่ะ ก็คือแยกให้น้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้เป็น n บวกสอง น้อยลงมากว่านั้นก็จะเป็น n บวกหนึ่ง น้อยลงมากว่านั้นก็จะเป็น n ค่ะ หรือว่า n บวกศูนย์นั่นเอง ซึ่งบวกศูนย์ก็ไม่ต้องเขียน แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ n ลบหนึ่งค่ะ ทีนี้ให้ใส่ fac เสร็จแล้วก็ส่วนด้วยอันเดิมค่ะ ก็คือ n ลบหนึ่ง fac ทีนี้พอเรามี n ลบหนึ่ง fac เท่ากันแล้วก็สามารถตัดได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่สามอันบนใช่ไหมคะ ก็คือ n บวกสอง n บวกหนึ่ง แล้วก็ n ค่ะ ก็จะได้เป็น n บวกสอง อันนี้แค่เขียนจัดรูปนะคะ n บวกหนึ่ง แล้วก็ n ค่ะ ก็จะตรงกับข้อกอไก่ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สำหรับในข้อที่สิบห้าค่ะ วิธีการทำก็คือจำนวนวิธี จะเท่ากับ fac ข้างบนสองอันคูณกันค่ะ ซึ่ง fac ข้างบนก็คือจำนวนคนที่ยืนค่ะ จากที่โจทย์บอกว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งและลูกห้าคนมายืนเรียงกันเป็นแถวยาวเพื่อถ่ายรูป โดยพ่อและแม่ยืนติดกันค่ะ หมายความว่าลูกเป็นห้า fac แต่ว่าพ่อและแม่ยืนติดกัน ถ้ามองเผินๆก็อาจจะเป็นเจ็ด fac ค่ะ เพราะว่าลูกห้าคนบวกพ่อหนึ่งคนแม่หนึ่งคนก็จะเป็นห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็คือเจ็ด fac ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาบอกว่าพ่อและแม่ต้องยืนติดกันเท่านั้น ก็หมายความว่าพ่อและแม่รวมกันเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่ง fac บวกกับห้า fac ก็จะเป็นหก fac แปลว่าข้างบนเป็นหก fac ค่ะ แล้วก็พ่อแม่สามารถยืนสลับกันได้ด้วยนะคะ เป็นการสลับกันภายใน ก็คือพ่อแม่อาจจะแม่ยืนซ้ายพ่อยืนขวาพ่อยืนขวาแม่ยืนซ้ายก็จะเป็นสอง fac ค่ะ เพราะว่ามีแค่สองคน เสร็จแล้วก็เอามาคูณกันค่ะ ก็จะเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบ หก fac เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วก็สอง fac ก็คือสองค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณสองก็จะได้หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบวิธีค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ก็คือข้ององูค่ะ ขอบคุณค่ะ